ในรายการทรมานยานยนต์นะครับ ก็ ถ่ายน้ำมันเครื่องหลังจากที่เอาไปทริปมานะครับ ก็วิ่งค่อนข้างเยอะอยู่ เดี๋ยวเราจะใช้น้ำมันเครื่อง PT นะครับ 10 10W40 นะครับ ใครสนใจถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ตามระยะถึงก็เข้ามาได้นะครับ วงเจริญเซอร์วิสนะครับ มีน้ำมันเครื่องพร้อมนะครับ อันนี้ผมใช้อยู่ดี นี่ครับ ใช้ PT Max G นะครับ 10W40 ก็เซตนี้มันจะเป็น 4+1 นะครับ เป็น 5 ลิตรนะครับ เป็นตัวใหม่นะครับของ PT นะครับ ใช้สำหรับ รถที่ติดแก๊สได้นะครับ NGV LPG นะครับ ก็ที่วงเจริญเซอร์วิสนะครับ มีเป็นตัวแทนนะครับ มีของนะครับ สามารถเข้ามาเปลี่ยนได้เลยนะครับ นี่ตอนนี้น้องๆก็ เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องแล้วก็ล้างให้นะครับ ก่อนจะใส่น้ำมันเครื่องนะครับ เรียบร้อยครับผม พร้อม ใช้งาน